เฮ้ย นี่ครับ โรลลิ่ง เชดเพื่อนพาเปิดแมป อยู่สุพรรณมาก็ไม่เคยมาเหมือนกัน โอ้โห ร้อน ตอนนี้เวลาสองโมงสามสามบ่ายสองครึ่ง โอ้โห จากจังหวัดสุพรรณอำเภอเมือง อือหือทางเข้า ครับคุณต้องการสัมผัสธรรมชาตินี่แหละครับ ที่นี่ ฟาร์มกำนันโอ่ง หรืออีกสถานที่เดียวกันชื่ออ่าอากาศคาเฟ่ ถึงยัง ตัดมาถึงหรือมั้งที่นี่ ใช่แล้วแหละ ทางเข้าก็จะออฟโรดเบาๆ เฮ้ย โหร้อนจัดเลย เฮ้ยโหต้องมาครับ อากาศคาเฟ่ดีนะครับวันนี้ อากาศแจ่มใส ร้อนระเบิดโลก ร้าน อากาศ ต้องมา นี่มากับเพื่อนถ่ายได้แอบถ่าย เอ้ยโอ้โห สุดยอด สุพรรณบุรี อากาศ ร้านเขา เออดีหน่อย วีคที่ผ่านมา โอ้โห ฝนตกเฮ้ยวันนี้เพิ่งจะแดดออกแจ่มใส ฮัลโหล อืม ห้ามนั่ง บนราวตก อ่า กลายเป็นวอล์กด้วยว่ะ ดูครับ คนไม่กลัวร้อน ถ้าเป็นวิดีโอ ฮัลโหล ฮัลโหล ร้อนว่ะ ทำอะไรกันครับ อากาศ เกินคุ้ม จากที่ร้อนๆ ฟาร์มกำนันโอ่ง อืม
อ้าวมันไม่ช้าวะ
เห็นไหมเห็นไหม
อ้าวมันไม่ช้าวะ
ทำแลบเหรอ อุ้ยร้อนสี่โมงยี่สิบ โอ้โหนี่ตั้งแต่ ตั้งแต่อะไรอะกระดูกเท้าหัก ยี่สิบสี่สิบสองสองศูนย์สองหนึ่ง ถอดเฟือกสี่สาม สองศูนย์สองสอง วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สาม สองศูนย์สองสอง ฟาร์มกำนันโอ่งมาเลย ใคร หาที่ท่องเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพ ถนนดี แค่ต้องมารถส่วนตัว ยินดีต้อนรับครับสุพรรณบุรี ไม่ไกล แต่ร้อนบอกเลย <laughs> ไม่ได้เปิด stabilize โอ้อยากได้โรนินเลยจะได้ กล้องแบบ อ๋อมันนิ่งได้แค่นี้ เย้ย หมดแล้ว เอออ๋อเพื่อนผมก็ไปกรุงเทพเหมือนผมนี่ว่าเฮ้ยไม่ใช่กลับคนละทางนะแต่ว่าการท่องเที่ยวเชิง racing วู้ ก็คือ rolling ขับรถเล่น The best street ยกให้สุพรรณบุรีถนนได้เรื่อง แต่ว่าความนุ่มมันก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อ่า สุดยอด blue sky ตัดกับท้องฟ้า ตุ๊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  rolling โอ้ไปไกลว่ะ